สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าจะมาสอนวิธีการตั้ง TP รวบคัดไม้นะคะ หรือว่า SL รวบคัดไม้ ทีนี้ฟ้าจะค่อยๆบอกทีละขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยฟ้าอยากให้ทุกคนรู้ถึงหลักการพื้นฐานการคำนวณเบื้องต้นก่อนนะคะ ว่าเขาคำนวณกันยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟ้าจะลองเปิดไม้ให้ดูนะคะสมมุติเรากด order buy ไปมาที่ 1 นะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าราคาของเราเนี่ยอยู่ที่ 5,006.66 นะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่รู้ว่าราคาตัวเองเปิดที่ราคาเท่าไหร่นะคะ คุณสามารถลงมาดูที่แถบข้างล่างได้นะคะ ก็คือตรงราคานี้ค่ะ ทีนี้การรวบคัดไม้คืออะไรนะคะ สมมุติว่าเราออกออเดอร์ไปแล้ว 1 ไม้นะคะ ไม้ buy นะคะ แล้วเราโดนกราฟลากลงมา ในกรณีที่กราฟไม่ลากลงมานะคะ แล้วเราอยู่ถูกทางนะคะ แล้วสมมุติเรามือบอนไปกดก็ได้ค่ะ กดเพิ่มอีกออเดอร์หนึ่งนะคะ เราก็จะได้ราคาค่าเฉลี่ยของ 2 ออเดอร์นี้ออกมาถูกไหม ไม้แรกเราได้ที่ 5,006.66 นะคะ ไม้ที่ 2 เราได้ 5,007.98 นะคะ แล้วกราฟวิ่งอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ วิธีการที่เราจะใช้ในการทำให้ 2 ไม้นี้เนี่ยคัดกันแล้วเป็น 0 เพราะตอนนี้เราติดลบเห็นไหม ถ้าสมมุติเราเปิดออเดอร์นี้โดนลากเราก็จะติดลบใช่ไหม อย่างเมื่อกี้เหมือนกันเราเปิดออเดอร์นี้ยกตัวขึ้นไปเราไปเปิดไม้ buy ข้างบนก็คือว่าเราโดนลากนั่นแหละ เราต้องการที่จะปิด 2 ไม้เนี่ยให้เสมอตัวเนี่ยนะคะ วิธีการคำนวณก็คือเอาราคาเปิดของ 2 ไม้เนี่ยค่ะ บวกกันนะคะ บวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนไม้ค่ะ ตอนนี้เรามี 2 ไม้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟ้าจะคิดคำนวณให้ดูนะคะ ก็คือเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมาเลยนะคะ เราตั้งราคาแรกที่ 5,007.98 นะคะ แล้วก็บวกกับราคาที่ 2 ใช่ไหมคะ ก็คือ 5,006.66 5,006.66 นะคะ แล้วก็กดเท่ากับก่อนนะ เท่ากับ แล้วก็หารด้วยจำนวนไม้ มี 2 ไม้ใช่ไหม 1 2 ก็หารด้วย 2 นะคะ เราจะได้ราคาออกมานะคะ ว่าราคากลางก็คือ 5,007.32 นะคะ เราก็เอามาตั้งตรงนี้เลย TP นะคะ แล้วก็มาตั้ง Take Profit ตรงนี้ 5,007.32 นะคะ จุด 32 พิมพ์ลบๆ แล้วก็เปลี่ยน TP เป็น 5,007.32 อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ 5,007 จุด 5,007.32 นะคะ ทันไหม ตึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการ TP รวบคัดนะคะ ที่เวลากราฟขึ้นมาถึงเนี่ย เอาเส้นล่างขึ้นมาแปะถึงจุดแดงนี้นะคะ ก็จะเป็นการ รวบ 2 ไม้นี้ให้เสมอตัวทิ้งไปได้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยสังเกตดูนะคะว่าราคาขึ้นมานะคะ แต่เส้น spread ยังไม่ถึงเนาะ เพราะฉะนั้นมันยังไม่ปิดไม้ให้นะคะ แล้วเราก็คิดช้าด้วยกว่าจะมาตั้ง TP ก็ช้าด้วยเห็นไหมค่ะ กราฟก็ action ไปถึงไหนแล้ว อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ cut เป็น0เรียบร้อยเนาะ ก็ถ้าไปดูเนี่ยค่ะ ออเดอร์ของเราเนี่ยก็จะปิดรวบกันเป็น0นะคะ อันนี้ก็คือการแก้ไม้แก้พอร์ตไปนะคะ แล้วถ้าสมมุติเรามี3ไม้ล่ะ ถ้าสมมุติเรามี3ไม้ล่ะ สมมุติฟ้าออกไม้ buy นะคะ ราคานี้ 5,600.83 นะคะ เอากราฟ ย่อตัวลงมาอีก ออกอีกนะคะ 2ไม้แล้วนะคะ ย่อลงมาอีกไหม หลักการคำนวณนะคะ ก็คือเรามีกี่ไม้เนี่ย ให้เอาราคาเปิดเนี่ยนะคะ ตรงช่องราคาพวกนี้นะคะ ราคาเปิดของทุกไม้ บวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนไม้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะออกเป็น3ไม้ให้ดูนะคะ ยกตัว ยกตัว อย่าพึ่ง ยกตัวขึ้นมา เราออกเพิ่มตรงนี้ โอเค ฟ้าออกไป3ไม้นะคะ ที่ราคาประมาณนี้นะคะ ทีนี้หลักการคำนวณของเรานะคะ ให้มาดูที่ช่องราคาเปิดเนาะ จะเห็นว่าราคาของ3ไม้เนี่ยมีที่ 5,600.83 เราก็เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมานะคะ ราคาแรกนะคะ 5006.83 เนาะ แล้วก็บวกกับราคาที่2ก็คือ 5,600.39 5,600.39 นะคะ แล้วก็บวกกับราคาที่3ก็คือ 5,600.73 นะคะ 5006.73 เท่ากับก่อนนะคะ เท่ากับก่อนทุกครั้ง แล้วก็หารด้วยจำนวนไม้มีกี่ไม้ 1 2 3 ถ้ามี4ไม้ก็เอาราคาบวก อันเนี้ยถ้ามี3ไม้ก็หาร3นะคะ หาร3แบบนี้ แต่ถ้ามี4ไม้คุณก็เอาราคาของ4อันเนี้ยบวกกันแล้วก็หาร4ถ้ามี5ไม้คุณก็เอาราคาเนี้ยบวกกันแล้วก็หาร5นะคะ อันนี้มี3ก็หาร3เสร็จปุ๊บเราจะได้ราคาที่จะเป็นจุดรวบคัดนะคะ ก็คือ 5,600.65 นะคะ เราก็เอา 5,600.65 เนี่ยมาตั้งตรงช่อง TP นะคะ 5006.65 ค่ะ เนี่ยจะสังเกตว่าตั้งไม่ได้นะคะ เพราะมันเลยขึ้นไปแล้วนะคะ เราอยู่ในแดนกำไรแล้ว เพราะฉะนั้นเลขที่เราคิดมานะคะ จะต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวเลข SL ค่ะ เพราะกราฟจะต้องไหลกลับลงมาชน มันถึงจะปิดเนาะ เพราะงั้น TP ไม่ใช่แล้วนะคะ เราต้องเป็นตั้งเป็น SL แทน 5,600.65 ค่ะ แล้วก็มาตั้งตัวนี้เป็น SL แทน Copy มาแล้วก็วางเลยนะคะ 5,600.65 แล้วก็มานี่ แล้วก็ SL นะคะ 5,600.65 ในกรณีที่เราขาดทุนเนี่ย เราจะตั้งเป็น TP นะคะของฝั่ง buy แต่ในกรณีที่เรากำไรแล้ว แล้วรอกราฟมันย้อนกลับลงมาเนี่ย แล้วปิดเสมอตัวเนี่ย เราจะต้องมาตั้งเป็น SL นะคะ เพราะเหมือนที่เราเรียนมาจำได้ไหมเนี่ยกราฟทุบตัวลงมานะคะ กราฟทุบตัวลงมา เขาจะต้องไหลย้อนกลับลงมาค่ะ เราถึงจะตั้งได้ แต่ถ้า TP ก็คือการเดินหน้าขึ้นไปชนนะคะ ถ้าเป็น SL ของฝั่ง buy ก็คือการถอยหลังกลับมาชนนะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเขาลงมาที่เส้นสีแดงนะคะ ที่เราตั้ง SL ของทั้ง 3 ไม้พร้อมกันเนี่ย กราฟก็จะปิดเป็น0นะคะอ่ะใกล้แล้วนะอยู่ดีๆก็ไหลกลับลงมานะคะอึ๊บชนไหมเนี่ยนะคะ เราจะเห็นสังเกตเห็นแถบสีแดงๆกระพริบกระพริบขึ้นมานะคะ นั่นแปลว่าถ้าแถบสีแดงขึ้นแสดงว่าใกล้จะ SL แล้วค่ะ แต่ถ้าแถบสีเขียวขึ้นมาเนี่ย ก็แสดงว่าใกล้จะ TP แล้วนะคะ วิธีการกดเลื่อนกราฟนะคะ เราสามารถมาเลื่อนตรงปุ่มแดงๆเนี้ยข้างบนได้นะคะ ให้มันเห็นกราฟที่มันชัดๆนะคะ เวลาเราเปลี่ยน time frame เงี้ย เราก็มากดปุ่มแดงๆเนี้ย มันก็จะกลับมาเป็นที่เดิม นี่กดปุ่มแดงข้างบน เมื่อกี้กราฟเกือบสะบัดราคาลงมาถึงแล้วนะคะ ถ้ามาถึงตรงเส้นแดงๆที่เราตั้ง SL ที่ราคาเดียวกันไว้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ไม้ก็ปิดคัดทั้งหมดเป็น0นะคะ ชุดนี้ ง่ายไหมคะ วิธีการคิดคำนวณทั้งหมด แต่ฟ้าจะสอนวิธีที่ง่ายกว่านี้อีกนะคะ ที่เราจะไม่ต้องใช้การคิดคำนวณไม่ต้องใช้สมองเลย ทีนี้เรามาเปิดโหมด Advanced กันดีกว่านะคะ โหมด Advanced พอเปิดโหมด Advanced ขึ้นมาปุ๊บนะคะ เราจะเห็นหน้าพวกนี้เอาลอง buy ไปอีกรอบหนึ่งค่ะ buy ไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็กราฟย่อตัวลงมาไหม แล้วเรา buy ไปอีกออเดอร์หนึ่งนะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ ที่ 5,600.85 กับ 5,600.90 นะคะ เราจะรวบไม้คัด แล้วก็เลือก 2 อันนี้กด calculate กด set นะคะ เขาก็จะไปเซตที่ TP ให้ เพราะเราอยู่ในแดนขาดทุนเห็นไหม เวลาที่มันยกตัวขึ้นไปนะคะ แถบเขียวขึ้นมาใกล้จะ TP แล้วนะคะ 2 ไม้นี้จะคัดเป็น0เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเราแก้ไม้เสร็จเรียบร้อยนะฟ้าลองออกมั่วๆอีกบ้าง ปุ๊บ ลองกด short sell บ้างนะคะ กด sell นะคะ ไม้หนึ่งแล้วลองกด sell อีกไม้หนึ่งนะคะโดนลากนะคะ 2 ไม้ โดนลาก 2 ไม้ <laughs> เอาเป็นบวกอีกแล้ว โอ้ย เป็นบวกอีกแล้วนะคะลอง 3 ไม้ไปเลยนะคะ ตึงเข้าไปนะคะ ทีนี้ฟ้ามี sell 3 ไม้แล้ว ก็มากดตัว O นี้เลยนะคะ กดเลือกเลือกเลือกนะคะ ต้องการที่จะรวบคัด 3 ไม้นี้ใช่ไหม กด calculate นะคะ กด set เซตไม่ได้นะคะ มันใกล้เกินไป กราฟยกตัวขึ้นมาโดนออเดอร์หนึ่งแล้ว คือมันใกล้มากๆเลยนะคะ เราต้องรอให้มันห่างกันมากกว่านี้หน่อยนะคะเมื่อกี้ปิดไปทันแค่ไม้เดียว เพราะว่าตั้ง TP เสร็จปุ๊บกราฟยกตัวขึ้นมาเลยรออีกนิดหนึ่งนะคะ โอเค ยกตัวขึ้นมา sell เพิ่มนะคะ เป็น 3 ไม้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มากดตัว O 3 ไม้ calculate นะคะ set เรียบร้อยจะขึ้นมานะคะเซต3ออเดอร์เรียบร้อยนะคะ จะเซตเป็น TP นะ เพราะเราอยู่ในแดนขาดทุนของฝั่ง sell นะคะ การไหลกลับลงมาชน 5,600.78 นะคะ ก็จะทำให้รวบ cut ได้ ตอนนี้เราอยู่ติดลบใช่ไหม จุดที่เราจะรวบเสมอตัวก็คือเส้นแดงๆนะคะ เส้นแดงๆ ที่มองไม่เห็นแล้ว เพราะมัน sideway มาก เส้นแดงๆที่เรารอรวบ cut นะ สมมุตินะคะเราเผลอไปกด order buy นะคะ ถามว่าคำนวณได้ไหม ได้เหมือนกันอ่ะฟ้าลองกด order buy นะคะ ตอนนี้เนี่ย ถ้าใครที่เล่นพอร์ตธรรมดานะคะ ก็จะรู้แล้วแหละว่า เวลาที่เราติดทั้ง buy ทั้ง sell เนี่ยอ่ะ sell ไปเพิ่มเมื่อกี้รวบ cut ได้เนาะ เราติดทั้ง buy ทั้ง sell นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้คำนวณได้เหมือนกันอ่ะสมมุติฟ้าติด ถ้า buy sell เท่ากันเนี่ย มันจะคำนวณไม่ได้นะคะ แต่ถ้า sell มากกว่า buy หรือ buy มากกว่า sell นะคะ มันจะสามารถคำนวณจุด cut ได้นะเราก็กดไปที่ O เหมือนเดิม กดพวกนี้3ไม้ที่เราต้องการที่จะรวบนะแล้วก็กด calculate แล้วก็กด set นะคะ สังเกตดูว่าจะขึ้นมาที่เส้นตรงนี้สีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่พอร์ตที่มีไม้ buy ข้างบนและไม้ sell ข้างล่าง 2 อันเนี่ยจะ cut กันเป็นศูนย์ข้างล่างก็คือเส้นนี้ จริงๆเนี่ยในตัวระบบของเราเนี่ยตีเส้นออกมาให้แล้วแหละว่าจุด cut จะอยู่ที่ตรงไหนนะคะ แต่เราเนี่ยใช้ง่ายกว่านั้นก็คือให้มันตั้งให้เลยได้ไหมคำนวณแล้วตั้งเข้ามาที่ตัว TPSL เราให้เลยได้ไหม เราไม่ต้องไปคิดเลยว่า buy จะมากด SL sell จะมากด TP เห็นไหมปวดสมองนะคะ ให้ระบบเป็นคนคิดแล้วก็จัดการให้เลยนะคะ เราแค่รอว่ากราฟลงมาถึงเส้นนี้นะคะ ทุกอย่างจะปิดเป็นศูนย์ทั้งหมด อ้าว เมื่อกี้นะคะเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่า buy เนี่ยมันถึงก่อน เพราะว่า spread มันจิ้มโดนนะคะ แต่ sell เนี่ย spread ไม่ถึงนะคะ เขาจึงไม่ปิดไม้ sell ให้ เห็นปะเราต้องห่วงเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าการที่ใช้ buy เนี่ยฝั่ง buy เนี่ย spread ถึงก่อนอ่ะปิดไม้ buy นะคะ แต่ฝั่ง sell จิ้มไม่ถึง spread นะคะ เพราะปลายไส้มันแตะตรงนี้ค่ะ ก็จะยังไม่ได้ปิด นั่งทำคลิปไปก็มีหลายเคสให้เราเห็นเลยเนาะว่าอะไรที่มันจะเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ บางทีคนแบบงงอ่ะเรียบร้อยนะคะเนี่ย spread ลงมาถึงปุ๊บค่ะเส้นสีแดง เวลาฝั่ง sell เวลาที่จะปิดออเดอร์นะคะ เขาต้องใช้เส้นข้างบนลงมาปิด แต่ถ้าเป็นฝั่ง buy ลงมาเนี่ยจะใช้เส้นข้างล่างค่ะ ใครยังไม่เข้าใจเรื่อง spread ให้ไปเรียนเรื่อง spread ก่อนนะคะเรียบร้อยนะคะ พอร์ตนี้ก็จะถูกแก้เป็นศูนย์ที่ปิดไม้ buy ข้างบนไปได้ แล้วก็ปิดไม้ sell ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูที่ stat กันหน่อยนะเนี่ยตัว T นะคะเราก็จะเห็นว่าวันนี้ฟ้ากดไป 17 เทรดนะคะ ชนะไปเท่านี้แพ้ไปเท่านี้ win rate เท่านี้นะคะ เนี่ย นะเราก็สอนวิธีการรวบคัดไม้ประมาณนี้แล้วกันเนาะลองไปเล่นๆกันดูนะคะ ลองฝึกให้ชำนาญก่อนนะคะ ทุกคนอาจจะใช้พอร์ตเซนฝึกใช้ฟังก์ชันนี้ให้ชำนาญนะคะ แล้วค่อยไปลุยพอร์ตพรีเมียมที่เป็นการเทรดจริงนะคะ แต่ฟ้าเชื่อว่าวิธีการรวบคัดไม้แบบนี้ที่ระบบเราทำออกมาให้ง่ายขนาดนี้นะคะ จะช่วยร่นระยะเวลาของทุกคน ใครที่อยากได้ระบบเทรด ZONELOCK ของฟ้านะคะ ตอนนี้ฟ้ามีแจกให้ฟรีนะคะ ทุกคนสามารถสแกน QR นี้เข้ามาแล้วก็ติดต่อแอดมินนะคะ บอกว่าขอรับระบบเทรดได้ฟรีได้เลยนะคะ การใช้โหมด Advanced นะคะ จะต้องมีเงินขั้นต่ำในพอร์ต 1,000 ดอลลาร์นะคะ และระบบเทรดนี้จะแจกฟรีมีจำนวนจำกัด แล้วก็ระยะเวลาจำกัดนะคะ หลังจากนี้จะไม่ฟรีแล้ว ช่วงนี้ที่ฟรีอยู่ ก็อยากให้มารับกันเยอะๆได้เลยนะคะ เป็น ZONELOCK เวอร์ชัน4 ฉบับอัปเดตใหม่ ที่เอามาช่วยการจัดการออเดอร์ของเราให้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนใครที่สแกน QR code ไม่ได้นะคะ สามารถพิมพ์ add Line แล้วก็ The Perfect Trade นะคะ เข้าไปได้เลย หรืออ่านที่ description ข้างล่างก็ได้ค่ะ ส่วนวันนี้ฟ้าไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ